สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของเมนู Mavro นะครับ ก่อนอื่นหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาใน Personal Office แล้วนะฮะเราก็มาคลิกที่เมนู Mavro นะครับ ผมขออธิบายความหมายของคำว่า Mavro นะ Mavro เป็น Index ตัวหนึ่งหรือว่าหน่วยชี้วัดนะครับ Mavro ไม่ใช่สกุลเงินนะครับ Mavro เป็นที่เข้าใจใน สมาชิกของ MMMGlobal นะฮะว่า1 Mavro ก็คือตัวแทนของ1 US ดอลลาร์นะครับ หน้าที่ของ Mavro ก็คือใช้ในการ คำนวณนะฮะอัตราการเจริญเติบโตของ ตัว Mavro เองนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าเราได้ทำการร้องขอนะบริจาค กับ MMMGlobal เพื่อบริจาคให้เพื่อนนะ1,000 US ดอลลาร์นะครับ เราก็จะได้ Mavro จากระบบมา 1,000 Mavro เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้จะมาอธิบายนะฮะในส่วนของคุณสมบัติของ Mavro ต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวเลขตัวสีแดงๆนี้ก่อนนะครับ กับตัวสีเขียวนะฮะตัวสีแดงๆความหมายมันก็คือเป็น Mavro ที่ยังไม่ confirm นะครับ เป็น Mavro ที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ ฮะแล้วก็ในตัวของ Mavro นะฮะตัวเลขสีเขียวๆก็คืออยู่ในสถานะของ confirm เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถที่จะกดขอบริจาคจาก เพื่อนสมาชิกนะครับ เทียบเท่ากับจำนวน Mavro ที่มีนะครับ ทีนี้จะมาอธิบายนะแต่ละตัวนะครับ อย่างตัว 20%ถึง 100% deposit นะครับ ก็คือความหมายคือ เราได้ร้องขอบริจาคไป 1,000 มาดอลลาร์นะ เราก็จะได้ Mavro มาถือ 1,000 Mavro นะจากระบบ เราก็จะมาดูที่ID ของมันนะ 9534 อัตราการเจริญเติบโตของตัวนี้นะฮะมันก็จะมีอยู่ 2 ชนิดครับ อันที่ 1 คือ 20%ต่อเดือนนะครับ ก็คือ 0.66% ต่อวันนะครับ อันที่ 2 คือเราต้องทำ MMM Extra นะครับ เราก็จะได้ 2.67% ต่อวันนะครับ ก็คือรวมทั้ง 2 ชนิดเข้าด้วยกันก็คือ 3.33% ต่อวันนะครับ ก็คือ 100%ต่อเดือนนะครับ หลังจากที่เราทำ MM Extra นะครับวันหนึ่งก็ประมาณ 5 นาทีก็เสร็จครับ เราก็จะมาดูอัตราการเจริญเติบโตของเรานะฮะเราก็มาดูที่ description นะครับ ID ตัวนี้คือ 9534 นะฮะเราก็มาดู description ของ 9534 นะฮะก็คือตัวนี้นะครับเป็นอัตราการเจริญเติบโตของตัว 1,000 นะฮะแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีรายละเอียด ของแต่ละวันนะเราจะได้ว่าเราได้รับ Mavro นี่ในแต่ละวันกี่ Mavro นะครับก็คือวันละ 33.33 Mavro นะครับเป็นของ 1,000 Mavro ก็คือ 3.33% ต่อวันนะครับ ก็เรานี่ก็ทำทุกวันนะก็ได้รับทุกวันนะครับ ในระหว่างที่เรายังไม่ทันได้โอนนะฮะ บริจาคให้เพื่อนเราก็สามารถที่จะทำ รับอัตราการเจริญเติบโตได้นะฮะในระหว่างที่เรารอรายชื่อนะครับ ทีนี้มาดูตัว referral bonus นะครับ referral bonus นะอันนี้คือได้จากการที่ สมาชิกที่เราแนะนำนะฮะ ได้ ร้องขอบริจาคกับระบบ Global ให้กับสมาชิกท่านอื่นนะครับ อย่างยกอย่างตัวนี้นะฮะ169 มาโรก็คือแสดงว่า คนที่ผมแนะนำเขาได้ร้องขอบริจาคในประมาณ 1,500 มาโรนะฮะ ตัวนี้คุณสมบัติมันก็คือจะได้รับอัตราการเจริญเติบโต 30% ต่อเดือนนะฮะเป็นอัตราคงที่นะครับ แล้วก็จะได้รับการคำนวณทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ มันก็เลยมาเป็น 169 มาโรนะจาก 150 นะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวหนังสือสีเขียวก็คือความหมายเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสถานะไม่เหมือนกันเฉยๆนะฮะ ส่วนหนังสือเขียวมันจะมีตัวโบนัสสำหรับวิดีโอ ความหมายมันก็คือ หลังจากที่เราได้รับบริจาค มาก้อนหนึ่งนะได้รับบริจาคมาแล้วเรา ระบบจะให้เราเนี่ยเขียน จดหมายแสดงความดีใจไปนะส่ง ถ้าเราต้องการ โบนัสเพิ่มเราก็แนบวิดีโอไปด้วยนะฮะ วิดีโอเห็นหน้าเราก็จะได้ 5% ของยอดที่เราได้รับ บริจาคนะครับ ถ้าไม่เห็นหน้าคือมีแต่เสียงนะครับ แล้วก็อาจจะมีภาพประกอบนะครับ ก็ได้ 3% ของยอดที่เราได้รับบริจาคนะครับ ทีนี้ บางครั้งนะบางครั้ง เราทำ MM Extra แล้วก็บางทีมันอาจจะตัวเลขอาจจะไม่อัปเดตนะครับ เราสามารถที่จะไปเช็คที่ available withdrawal ได้นะครับ มันก็จะโชว์นะฮะยอดที่เราสามารถ ร้องขอรับบริจาคจากระบบได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็คือ 1,335 มาโรนะครับ ก็คือ เป็นทุนประมาณ 1,000 มาโรแล้วก็เป็นอัตราการเจริญเติบโตนี่ 335 มาโรนะฮะก็คือเราก็สามารถร้องขอเข้าไปในระบบMMM Global ก็คือกด Get Help นะฮะ 1,335 มาโรก็ระบบก็จะไปแจ้งสมาชิกท่านอื่นๆนะให้ช่วยเหลือเรานะโอน เงินให้เรานะครับ ในส่วนของเมนู Mavro ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ วิดีโอคลิปต่อไปครับ